สวัสดีครับ โลก คน เมืองวันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนและฤทัยครับ ที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยหนองแขมแห่งนี้เขาเพิ่งเปิดตัวโรงงานกำจัดขยะผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร โดยเขาบอกว่าสามารถกำจัดขยะได้ถึงวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย ตันต่อวัน ทั้งยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่ต่ำกว่า ห้า เมกะวัตต์ต่อวันอีกด้วย หน้าตาของมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ ในแต่ละวันกรุงเทพมหานครมีขยะกว่า เก้าพัน ตัน ถือเป็นปัญหากองมหึมาที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดไฟไหม้บ่อขยะ น้ำช้าขยะไหลลงสู่แหล่งน้ำ และกระทบต่อสุขภาพของประชาชน จึงเป็นที่มาของโครงการโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นต้นแบบโครงการกำจัดมูลฝอยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้ว่าจ้างบริษัท ซี แอนด์ จี Environmental Protection เป็นผู้ลงทุนก่อสร้าง และเดินระบบเตาเผาขยะมูลฝอยเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า บนพื้นที่ สามสิบ ไร่ของศูนย์กำจัดมูลฝอยหนองแขม พร้อมติดตั้งเครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ โดยนำเทคโนโลยี Hitachi Zosen One Roll Stoker Type ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับโรงงานอื่นๆ ที่มีกว่า สองพัน แห่งใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งสามารถกำจัดขยะให้กับกรุงเทพมหานครได้วันละ ห้าร้อย ตัน ผลิตกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด เก้าจุดแปด เมกะวัตต์ โดยไฟฟ้าบางส่วนจะใช้ภายในโรงงาน ส่วนที่เหลือจะส่งขายให้กับการไฟฟ้านครหลวง ระยะแรกบริษัท ซี แอนด์ จี จะเป็นผู้บริหารจัดการโรงงานในเวลา ยี่สิบ ปี วงเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท จากนั้นจะโอนให้กับกรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารต่อไป นอกจากนี้โรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ยังมีระบบควบคุมการทำงานอย่างเข้มงวด และมีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งมลพิษทางอากาศ น้ำเสียและขี้เถ้า มีการรายงานผลการตรวจวัดมลพิษทางอากาศด้านหน้าโรงงาน และออนไลน์ไปยังกรมโรงงานอุตสาหกรรมแบบเรียลไทม์ เมื่อรถเข็นขยะมาถึงโรงงาน ผ่านการชั่งน้ำหนักแล้ว รถขยะจะขึ้นไปเทขยะลงในบ่อรับขยะแบบปิด จากนั้นเครนจะตักขยะในบ่อป้อนเข้าสู่เตาเผาที่มีอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ในเตายังมีแผ่นตะกรับสำหรับพลิกขยะทำให้ถูกเผาไหม้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากการเผามูลฝอยจะได้ไอเสียที่มีความร้อนสูงจากการเผาไหม้ โดยมีระบบหมุนเวียนไอน้ำของหม้อไอน้ำป้อนไอน้ำเข้าสู่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนขี้เถ้าจากการเผาไหม้ที่ไม่เป็นอันตรายจะถูกฝังกลบ หรือนำไปแปรรูปเป็นวัสดุก่อสร้างได้ สำหรับปัญหาเรื่องกลิ่นที่ประชาชนผู้อยู่อาศัยโดยรอบกังวลนั้น โรงงานแห่งนี้สามารถกรองมลพิษก่อนการปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีระบบสูบอากาศทำให้ภายในบ่อมูลฝอยมีความดันต่ำกว่าภายนอก อากาศจากภายนอกจะไหลเข้าสู่ภายในทำให้ไม่มีกลิ่นรั่วออกไป นอกจากนี้จะมีการตรวจวัดคุณภาพอากาศรอบโรงงาน ห้า จุดอยู่เสมอ ส่วนน้ำจากขยะที่ผ่านการบำบัดจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ในส่วนของการดูแลชุมชนโดยรอบนั้น นอกจากการจัดตั้งกองทุนโรงงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายแล้ว ยังมีการจัดตั้งมูลนิธิ เพื่อนำเงินที่ได้ไปใช้พัฒนาชุมชนตามความต้องการของคนในพื้นที่ และยังมีการจ้างงาน โดยพิจารณาประชาชนในชุมชน ที่มีคุณสมบัติตรงกับตำแหน่งที่รับเป็นอันดับแรก โรงกำจัดขยะผลิตพลังงานไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมแห่งนี้ ยังเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปเยี่ยมชมโรงงาน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานอีกด้วย ถือเป็นย่างก้าวสำคัญของกรุงเทพมหานครในการจัดการกับปัญหาขยะที่หมักหมมมานานมากกว่า สิบ ปีนะครับ